คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับ
ครับ
ชื่อเรื่องว่า ภาพตัดเป็นเหตุ
ภาพตัดเป็นเหตุอืมอืม
ครับผม ของคุณจีนครับ
ครับ
เล่าคุณจีนเล่ามาเขาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วครับ
อืม
ก็ไม่นานนี้เองฮะ
ครับ
เป็นเหตุการณ์ที่คุณจีนเนี่ย ประสบพบเจอกับตอนที่ ขับรถ หรือว่า ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อืมอืม
ตื่นขึ้นมาในที่ที่ไม่ควรจะอยู่
ครับ
ครับ เริ่มเลยครับ
ได้ฮะ
คุณจีนเนี่ยเป็นนักศึกษาสาว
อืม
คนหนึ่งฮะที่เรียนอยู่ทางมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือ
อืม
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยนักศึกษาเนี่ย เขาก็จะมีการสังสรรค์กันอยู่ค่อนข้างบ่อยครับ
อืม
คุณจีนก็จะเป็นคนที่ชอบสังสรรค์กันอยู่แล้ว
ครับ
แล้วในวันที่เกิดเรื่องวันนั้นเนี่ยเขาได้นัดกับเพื่อนๆเขาครับว่าจะไปสังสรรค์กันที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ฮะ ก็ทุกอย่างมันผ่านไปแบบปกติเลยครับโดยที่ผู้หญิงเนี่ยส่วนมากเวลาเขาไปเขาก็จะแต่งเนื้อแต่งตัวอะไรกันไป
ครับ
สวยๆงามๆ ก็คือในวันนั้นเนี่ย เขารู้สึกว่าเขากำลังกินอย่างสนุกสนานเลย
อืม
แล้วอยู่ดีๆก็เหมือนภาพตัดนะครับ
ครับ
รู้ตัวอีกทีหนึ่งฮะ อันนี้คือเล่าไปเร็วนิดนึงนะฮะแต่จริงๆมันระหว่างทางมันผมตัดข้ามไป
อ่า อืม
คือ เขาตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนี่ยเขา ด้วยความที่มันมีความเปียกความชื้นความแฉะเต็มตัวไปหมดเลยก็ลืมตาขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเรามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
อ่าอ่า อ่า
ลืมตาขึ้นมาสิ่งที่เห็นคือท้องฟ้าครับที่มีฝนตกลงมา
ครับ อืม
แล้วก็พยายามหันข้าง มันมีน้ำอยู่แบบมิดหัวครับ
อืม
ก็คือเขานอนอยู่บนน้ำ
เฮ้ย
ที่จมอยู่แค่แบบครึ่งหน้าอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
หันไปตรงนี้ก็น้ำหันไปตรงนี้ก็น้ำแล้วก็มองขึ้นไปก็เป็นเหมือนเป็นป่ากก
อ่า ครับ
เต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็พยายามที่จะขยับตัวก็ขยับตัวไม่ได้ครับ
อืม
ฝนตกหนาวก็หนาวแล้วก็รู้สึกเจ็บที่ขา
ครับ
จังหวะนั้นเองครับเขาก็มองเงยขึ้นไปครับสิ่งที่เขาเห็นคือ ผู้ชายคนหนึ่ง
อ่า
นั่งยองๆอยู่ ตรงหัวครับ
ครับ
เขาก็เลยพูดประมาณว่าให้ช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้เจ็บขยับไม่ได้
อืม อืม
ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ยังอยู่ในลักษณะที่นั่งยองๆไม่ไหวติงเลยครับ
ครับ
คุณจีนก็เลยสำรวจตัวเองฮะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงขยับไม่ได้
อืม
มองไปที่ต้นขาของตนเองฮะเขาถูกรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองเนี่ย ล้มทับอยู่
โอ้ทับอยู่เออ
ใช่ครับ ล้มทับชนิดที่ว่าแบบขยับออกมาไม่ได้ครับ
ครับ
ก็เหมือนจะหันขึ้นไปบอกให้ผู้ชายคนนั้นน่ะช่วยอีกครั้งหนึ่งแต่หันขึ้นไปเนี่ยผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว
อืม ครับ
คุณจีนก็พยายามที่จะขยับเอาตัวออกจากตรงจุดนั้นนะให้ได้ในใจก็พยายามคิดว่า
อืม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
แล้ว ก็คือเหมือนกับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่อะไรแบบเนี้ย
อืม
ก็พยายามดิ้นดิ้นดิ้นโชคดีครับที่เขาไอ้ตรงที่เขานอนอยู่เนี่ยมันเป็นตมโคลน
อืม
มันก็จะมีความนุ่มข้างล่าง
ครับ
เขาก็ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วมันก็หลวมหลวมหลวมจนหลุดลุกขึ้นมานั่งได้
อืม
ก็สำรวจตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าบาดเจ็บอะไรตรงไหนไหม
ครับ
ไม่เจ็บเลยครับก็มีแค่ตรงต้นขานิดหน่อย
อืม
แล้วก็ตัวเนี่ยเลอะโคลนเต็มไปหมดเลย
ครับ
ก็พยุงรถขึ้นมาพยายามที่จะสตาร์ทครับ
อืม
รถมันก็สตาร์ทไม่ติด
ครับ
มองไปรอบๆเนี่ยมีแต่ป่ากกครับ
อืม
แล้วก็ลอยรถไถลลงมาจากตกถนนมาครับก็เลยมาเราตกมาจากตรงนี้พยายามที่จะดันรถกลับขึ้นไปบนถนน
อืม
ด้วยแรงของผู้หญิงคนเดียวมันทำไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
รถมันจมโคลนอยู่
อืม
สตาร์ทก็ไม่ติดทีนี้ก็เลยเดิน
อืม
พยายามหาแบบความช่วยเหลือครับ
อืม
ระหว่างที่เดินเนี่ยป่าข้างทางมันขึ้นรกเต็มไปหมดถนนเป็นถนนคอนกรีตที่ดูเป็นเก่าๆแล้วครับฝนก็ตกตัวก็เลอะโคลน
ครับ
พยายามเดินหามันไม่มีอะไรเลยเดิน จากตรงที่รถ จุดรถนะครับ
อา
ประมาณสัก100 เมตรได้ เดินมาสักพักหนึ่งเห็นกับว่ามันมีดวงไฟอยู่
อา
ก็เลยอ่ะเฮ้ยอาจจะเป็นบ้านคนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบ
อืม
เข้าไป
ครับ
พอเข้าไปเนี่ยมันเป็นประตูรั้วกั้นอยู่ครับ
ครับ
มันมีดวงไฟอยู่ตรงประตูรั้วนี่แหละ มองเข้าไปเป็นบ้านคนหลังใหญ่เลย ก็พยายามเขย่าประตูทุบประตูหรือว่า กดกิ่งอะครับแต่กิ่งมันเหมือนมันไม่ดังมันใช้งานไม่ได้
อืม ครับ
แล้วก็ไม่มีใครลงมาหาตัวคุณจีน ก็ทำยังไงครับทีนี้ก็ต้องช่วยตัวเอง
อืม
สิ่งที่คิดได้ก็คือได้แค่คิดว่า ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย ดลบันดาลอะไรใครก็ได้มาช่วยเราทีคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไง
ครับ
แล้วระยะเวลามันผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีครับในนาทีที่คุณจีนกำลังนั่งยองๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
ครับ
เขาเห็นกับว่ามี มองไปไกลๆอะครับมันมีเหมือนเป็นจั่วป้อมอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
ก็เลยคิดว่า เผื่อจะมีคนอีกก็เลยเดินไปครับเดินเดินเดินไปเดชะบุญครับผมเจอกับพี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
อา ครับ
แต่งตัวคล้ายทหารครับเป็นชุดสีเขียวๆ
อืม
แต่ไม่ได้พกอาวุธอะไรครับ ก็เลยเดินไปบอกเขาว่าเขาอะตัวเขาเองเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
รถล้มอยู่ตรงนี้ตรงนี้
ครับ
พี่ทหารเขาก็ ทักทายด้วยความเป็นห่วงครับแล้วน้องเป็นอะไรไหมโอ้โหคนเต็มตัวเลย
อืม
อะไรแบบนี้ครับ ในนาทีตรงนั้น คุณจีนก็พยายามพาพี่ทหารเนี่ย ผมเรียกว่าพี่ทหารแล้วกันครับ
อืม
พาไปที่รถ เพื่อ
พาไปจุดเกิดเหตุ
ใช่ครับพาไปจุดเกิดเหตุเดินไปเดินไปเพื่อที่จะไปเอารถขึ้น
อืม ครับ
พอเดินไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็เหมือนกับพูดคุยกันนะครับคุณจีนก็เลยถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่
อืม
คุณพี่ทหารก็บอกว่าอ๋อนี่มันตี 2กว่าแล้ว
โอ้ครับ
ครับมันดึกดึกแล้วแล้วขึ้นมาได้ยังไงนะก็เดินคุยกันไปเรื่อยๆครับคุณจีนก็เลยถามว่าที่นี่ที่ไหนเนี่ยหนูไม่รู้เลยว่าที่เนี่ยที่ไหนหนูขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้
ครับ
ปรากฏว่าพี่ทหารเขาก็บอกมาว่าเนี่ยมันคืออำเภอนี้นะ
อ่า
ซึ่งคุณจีนรู้ว่าอำเภอเนี้ยมันอยู่ห่างจากร้านสถานบันเทิงเขาอะ ไกลครับประมาณ30กิโลเมตรได้
โห
คือมันจะข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วอะครับ
อ่าอ่า
เขาก็ตกใจว่าเฮ้ยฉันมาที่นี่ได้ยังไงวะเนี่ย
มายังไง
ใช่ครับ
หูเรื่องคุ้นๆจังเลยอ่ะเออเออ
<laughs> ครับคุณจีนก็เลยแบบอ่ะตอนนั้นเดินมาถึงรถแล้วเนี่ยก็คุณพี่ทหารเขาก็ยกรถขึ้นมาปรากฏว่ารถมันก็สตาร์ทไม่ติดครับ
เออ ครับ อืม
ตัวคุณจีนเองพยายามค้นหาโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอคุณพี่ทหารก็เลยบอกอ่ะงั้นเดี๋ยวกลับไปที่ป้อมก่อน
อืม อ่า
ก็เลยเดินจูงรถกลับไปที่ป้อมครับแล้วก็ให้พักอยู่ตรงนั้นอ่ะ อยู่เหมือนกับว่าเขาบอกว่ารอสักให้ฟ้ามันสางหน่อยไหมแล้วค่อย ทำอะไรหรือว่าค่อยเดินกลับไปหาโทรศัพท์
ครับ
เขาก็อยู่ครับอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
พี่ทหารเขาบอกอ่ะเอาน้ำมาให้กินแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็นั่งพัก
ครับ
แล้วเหมือนกับด้วยความเมาอะครับด้วยความแบบเหนื่อยด้วยก็เลยเหมือนผล็อยหลับไป
อ่า
จนตื่นขึ้นมาครับตอนสักช่วงฟ้าสางแล้วฟ้ามันเริ่มเป็นสีฟ้าแล้ว
ครับ
คุณจีนตื่นขึ้นมา พี่ทหารคนนั้นหายไปแล้วครับ
อืม
เหลือแต่ตัวเขาเองแล้วก็รถที่จอดอยู่
ครับ
ก็เลยลองสตาร์ทรถดู ปรากฏว่าสตาร์ทติดครับทีนี้ก็เลยโอ้โหโล่งใจแล้วถ้าไม่ได้พี่คนนี้นี่เราแย่แน่ๆเลย
อืม อืม
ก็เลยขับรถตามทางย้อนกลับไปครับตามป้ายไปเลยครับอ๋อลืมบอกครับว่าพี่ทหารเขาบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดจะกลับอ่ะมันมีป้ายมีอะไร ขับตามไปได้เลย
อืม
คุณจีนก็เลยขับตามป้ายกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พอนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยโทรศัพท์ทำยังไงดีโทรศัพท์ก็เลยกลับไปที่ไปจุดเกิดเหตุเพื่อที่จะไปหาโทรศัพท์หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ
ครับ อืม อืม
เพราะว่ามันรกมากเลยตัดสินใจ กลับดีกว่าไม่เป็นไรช่างมัน ขับรถกลับมาจนถึงสถานบันเทิงที่เขาออกมาครับ
ครับ
เอาไปถามกับพวกเด็กเสิร์ฟว่าเฮ้ยเจอโทรศัพท์เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าทางเด็กเสิร์ฟก็บอกว่าไม่เห็นครับอะไรอย่างนี้ก็เลยยืมโทรศัพท์ของเด็กเสิร์ฟเพื่อที่จะโทรหาตัวเอง
ครับ
โทรไปปุ๊บ ปลายสายเนี่ยเป็นเสียงของเพื่อนของเขาเองครับที่ไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า อ่า
ด้วยความตกใจเฮ้ยจีนเป็นยังไงบ้างหายไปไหนมาทั้งคืนเลย
ครับ
โอ้บ่นกันเละเทะเลยครับตัวคุณจีนก็พยายามที่จะอธิบายว่า
อืม
เอ้ยเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง เขาแจ้งความกันไว้หมดแล้วนะพวกเพื่อนๆน่ะแต่ว่าตำรวจเขายังไม่ให้แจ้งความเพราะมันยังไม่ถึง24 ชั่วโมง
อืม ครับ อ่า
ครับตอนนั้นก็เป็นตอนช่วงเช้าละคุณจีนก็เลยกลับไปที่หอของเพื่อน
ครับ
เพื่อนเล่าให้ฟังครับผมว่าเหตุเกิดมันเกิดขึ้นจากอะไรคือตอนที่กำลังดื่มกินกันอยู่เนี่ย คุณจีนเอาโทรศัพท์ฝากไว้ที่เพื่อน
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็เดินไปเข้าห้องน้ำ
ครับ
พอไปเข้าห้องน้ำเนี่ย แล้วก็เดินออกจากห้องน้ำไม่บอกใครเลยครับว่าจะไปไหน
อืม ครับ
ไปขึ้นรถได้สตาร์ทรถแล้วก็ขับออกไปเลย
ครับ
พอหลังจากนั้นอ่ะ ก็ไปภาพตัดนะครับก็ไปตื่นอยู่ที่ไอ้ตรงป่ากกอะไรพวกนี้ครับ
อ่า
เนี่ยแหละครับหลังจากนั้นมาเนี่ยคุณจีนก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
โชคดีมากนะที่รอดมาได้อะ
อืมโอ้จริง
ครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะ ขอบคุณพี่ทหารคนนั้น
อืม
โดยการตอบแทนโดยหาซื้อ อะไรสักอย่างนึงครับไปให้เขาพวกขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะขับรถกลับไปเนี่ย30
อืม
กิโล
ครับ
เพราะว่าเขาจำได้เลยว่าทางมันเป็นยังไงเพราะขับกลับมา
อืม
พอถึงเวลาครับตอนนั้นเป็นตอนกลางวันละ
ครับ
ของอีกวันหนึ่งนะครับซื้อของซื้ออะไรไปเนี่ยเพื่อที่จะไปตอบแทนพี่ทหาร
อืม
ขับกลับไปตามทางเดิมครับ หาป้อมตรงนั้นไม่เจอ
อืม
ขับวนวนวนไปเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่เจอสิ่งเดียวก็คือบ้านหลังนั้น
ครับ อืม
ถ้าเจอบ้านหลังนั้นก็ต้องเจอป้อมสิ
เออ
แต่ไม่เจอครับ
อืม
จนเขาตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวลองขับเข้าไปลึกอีกหน่อยโอ้โหเส้นทางเนี่ยก็คือเริ่มเปลี่ยนจากเป็นถนนคอนกรีตเนี่ย
ครับ
เป็นทางลูกรังละ แล้วมันก็เริ่มขึ้นเขาแล้วครับ
อืม
เขาเลยตัดสินใจไม่ไปต่อ ก็มันไม่น่าจะมาไกลขนาดเนี้ย
ครับ
ก็เลยขับกลับลงมาครับ พอขับกลับลงมาเจอแบบพวกร้านค้าอะไรที่มันไกลออกมาแล้วครับเขาก็ถามว่าแถวนี้มันมีแบบ
อืม
ค่ายทหารหรืออะไรไหม
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า อีหนูที่นี่มันไม่มีค่ายทหาร
อ้าว
มันจะมีค่ายทหารได้ยังไงตรงนี้มันเป็นแบบเป็นส่วนมากมันจะเป็นสวนของชาวบ้าน
อ้าว มันไม่ใช่เขตทหาร
ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ายทหาร
ใช่ครับ
อ้าว
มันไม่มีค่ายทหารแล้วไอ้หนูไปแล้วจะมาถามหาทำไมค่ายทหาร
อ่า อ่าอ่า
ด้วยความที่เขากลัวว่าจะแบบหาว่าเพ้อเจ้ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกอ๋อพอดีเพื่อนบอกมาว่าแถวนี้มันมีค่ายทหารก็เลยหนูก็แค่อยากรู้เฉยๆก็พูดไปแบบนั้นครับ
อ่า อืม ครับ
สรุปแล้วก็คือ ไอ้ป้อมปริศนาเนี่ย มันไม่มีอยู่
อืม
และ พี่ผู้ชายที่เป็นพี่ทหารคนเนี้ย ก็ไม่มีอยู่อย่างนั้นเหรอ
อืมอืม
แล้วเขาเอารถขึ้นมาได้ยังไง
อืม
เขาเดินไปล้างตัวที่ไหน
อืม
เอาน้ำที่ไหนกิน
เฮ้ย
นี่แหละครับก็คือเรื่องมันก็ประมาณนี้ครับคือ
อืม
ทุกอย่างมันอันตรธานหายไปได้ยังไงแต่เหลือแต่บ้านที่เขาเห็นอยู่ว่ามันมี
ครับ
ครับผม
ซึ่งบ้านนี้ก็คือบ้านร้างเหรอ
มีคนอยู่ครับเป็นบ้านหลังใหญ่เลย
มีคนอยู่ ไปถามบ้านหลังนั้นเลย
ครับอันนี้เขาไม่ได้บอกมา
มัน อื เสียดายคือถ้าไปถามบ้านหลังนั้นน่ะก็อาจจะได้คำตอบอะไรก็ได้นะ
<laughs> ครับ ครับผม
มันน่าจะเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขาคือโชคดี
ก็คือ โชคดีมาก
และโอกาสแบบนี้ไม่ได้มี
ที่
บ่อยๆมันมีแค่ครั้งเดียว
ครับผม ครับ
ครั้งหน้าถ้าเป็นอย่างนี้อีก มันจะไม่โชคดีอย่างนี้แล้วนะ
ครับอ๋อแล้วเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่าหลังจากเหตุการณ์เนี้ย
อ่า อืม
เขาเลิกดื่มเลย
ใช่
เข็ด
มันต้องเลิกแหละ
ครับ
มันต้องเลิกนะครับเพราะถ้าดื่มถึงขนาดภาพตัด
ครับ
แล้วจำอะไรไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอันตรายมาก
โอ้เขาเรียกอะไรนะโหมด autopilot
มันจะเกิดขึ้นกับ วัยรุ่น
ครับ
ที่แบบว่ากำลังสด
ครับ
กำลังห้าว นะครับมันจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่ทุกคนนะ
แต่โชคดีว่า คนคนนั้นเนี่ยหลังจากที่ภาพตัดแล้วเนี่ยยังไปต่อไหม
ครับ
ถ้าภาพตัดแล้วหลับเลยจบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาจะรู้สึกปวดหัวเป็นอาทิตย์อาทิตย์
ใช่ ครับ
จะรู้สึกเข็ดว่าฉันจะไม่กินอะไรอย่างนี้อีกแล้ว
ครับ
แต่ผ่านไป2 เดือนก็กินใหม่
<laughs> ไม่ถึง2 เดือน
อันนี้ยังพอเข้าใจได้แต่ก็มีบางคนที่แบบพอภาพตัดเสร็จปุ๊บไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรไปบ้าง
<laughs> ครับ ใช่
ตื่นมาอีกทีอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
ใช่ครับ
บางทีมีแผลเต็มตัว
ครับ
บางทีแบบมีเรื่องมีราวเมื่อคืนอ่ะหรือบางทีเคสแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ขี่รถขับรถไปไหนก็ไม่รู้
ครับ
ที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุ้นยังเลยเรื่องเนี้ยเหมือนเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งก็แล้วกัน
ครับผมรุ่นพี่ผมคนหนึ่งครับ
ที่สมัยก่อน ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
บิ๊กไบค์
ครับ
นะครับแล้วก็ไปดื่มสังสรรค์กับเพื่อน
ครับ
ปรากฏว่าคนคนนี้ดื่มเนี่ย เขาจะสุด
<laughs> ครับ
แล้วก็พอสุดเสร็จปุ๊บโหมด autopilot
ครับ
จะทำงานทันที
ครับ
นะครับ ถ้าเขาไม่ขี่รถเขาก็จะเดินลอยผ่านน้ำได้ คนคนนี้นะเขาจะลอยผ่านน้ำได้คือแบบวิชาตัวเบาอ่ะ
ลอยไปไหนก็ไม่รู้ ครับ
เดินตุ๊ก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 บนน้ำผ่านไปได้
ครับ
โดยที่ไม่จม มอเตอร์ไซค์ก็เช่นเดียวกันอันนี้เล่าให้มันตลกแต่มันไม่ตลกนะ
ครับ ครับ
ไปสังสรรค์กับเพื่อนเสร็จปุ๊บด้วยความที่มันสุดๆแล้วอ่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มาไปสังสรรค์ที่กรุงเทพนะ
ครับ
รู้ตัวอีกทีนึงมาโผล่ที่อยุธยา
โอ้โหมันไม่ได้ใกล้กันเลย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาอยุธยาโดยที่ตัวเองไม่มีสติ
ครับ
โคตรอันตราย
ใช่ครับ
และอย่างคือมันจะอันตรายต่อเพื่อนร่วมทาง
จริงครับผม
อันตรายต่อตัวเอง นะครับแต่วันนั้นนะเขาโชคดีมากที่ ไม่เป็นอะไร
ใช่ได้ใช้ชีวิตต่อครับ
นะครับมันไม่เหมือนเกมนะที่ reset ใหม่เฮ้ยไม่เป็นไรอันนี้คว่ำไปไม่เป็นไรเดี๋ยว
ครับ ใช่
ขี่ใหม่เริ่มต้นใหม่
ครับ
อันนั้นอ่ะเขามาใช้ชีวิตต่อได้ เขาเลยต้องขายรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นแล้วก็เลิกขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
แต่ไม่เลิกดื่ม
ก็ยัง autopilot เหมือนเดิม
เหมือนเดิมถึงบอกไงเขาก็เปลี่ยนจากการขี่มอเตอร์ไซค์
เป็นเดินแทน
เดินบนน้ำแทน เขาไปกับเขาได้
<laughs> ครับผม ก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเล็กๆน้อยๆครับผมว่านักดื่มทั้งหลายถ้ารู้ว่าตัวเองจะต้องดื่มเนี่ยแนะนำเลยครับว่า ไม่ขับดีกว่า
หรือไม่ก็เข้าใจว่าต้องไปสังสรรค์กับเพื่อนจริงไม่ขับดีกว่าหรือไม่ก็ถ้ามันถึงขนาดจะต้องขนาดนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ที่บ้านไหม ชวนเพื่อนมาบ้าน
ดื่มกันที่บ้านดีกว่า
อย่าไปดื่มอย่างนั้นเลยอย่าไปนอกสถานที่เลย
ครับ
หนึ่งคือมันจะเป็นภาระของคนอื่นเขาถ้าสมมุติอ่ะเริ่มจากอาการอาเจียนก่อน
ใช่ครับ ครับ
ไปใส่ให้เต็มร้านเลยเบลอเบลอเบลอ
โดน
ภาระคนอื่นละ
โดนปรับเละเทะ
แล้วโดนหิ้วมาจากร้าน
ครับ
นะครับขึ้นแท็กซี่ไปเบลอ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 
ครับ
สงสารพี่แท็กซี่อีก
ใช่
ถูกไหม
โดนปรับด้วย
บางทีแบบ ไปเดินทางไปเพื่อนเอือมละอาที่จะไปส่งพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
ปล่อยทิ้งไว้อีก
โอ้โหอันนี้อันตราย
ตื่นขึ้นมานี่แบบ หมาเลยนะเอาจริงๆนะ
จริง
คือขึ้นมาแบบคือคนที่แบบดื่มมากๆอ่ะเวลาเขาทิ้งตัวเนี่ยคือตัวหนักมากนะ
ครับ ใช่ครับ
ตัวหนักมากนะ
เหมือนร่างไร้วิญญาณอะแบบทิ้ง
คือทุกอย่างมันทิ้งแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วตัวจะหนักมากเพื่อนบางทีก็ไม่ไหว
ครับแล้วเพื่อนก็เมาเหมือนกันด้วย
ทิ้ง
ทิ้ง
ก็โทษเพื่อนก็ไม่ได้เพราะเพื่อนก็ต้องลากสังขารตัวเองกลับ
ใช่ครับ ประคองสติตัวเองก่อนตอนนี้ <laughs> ตัวเองก็เมาใช่ไหมก็เลยต้องเออ
บอกเนี่ยบอกให้นั่ง
มึงอยู่นี่
ไรเดอร์นั่งอะไรพวกนี้นั่งแอปไง
ครับ
แต่บางทีพอมันภาพตัดไปแล้วอ่ะทำไงอ่ะ แล้วบางทีนะพอ
<laughs>
แท็กซี่รถสาธารณะมาเห็นว่าสภาพอย่างเงี้ยแบกมาอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เอาแล้วนะ
เขาไม่รับ ใช่ครับ
เขาก็กลัวรถเขาอ่ะ
ใช่
เขาก็มีสิทธิ์ปฏิเสธได้อ่ะเกิดไปขึ้นไปเปิดประตู
ใช่ นั่นน่ะสิ หรือ
แล้วเบาะผ้า
หรือเคสร้ายแรงเลยก็คืออาจจะเป็นเขาเรียกว่า อะไรนะแอลกอฮอล์ toxic ที่ไปอยู่ดีๆเขาก็ไปของเขาเลยอ่ะ
อันตราย
ใช่ครับก็คือเอาขึ้นรถไปปุ๊บแล้วอยู่ดีๆไปบนรถเขาทำไงอะครับ
โอ้โห
อันตรายครับผมอันนี้
บางคนกินเกิน limit ตัวเองอะนะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะมันไม่มีโอกาสซ้ำสอง
ใช่ ครับ
นะครับอย่าให้ถึงกระนั้นเลย
ครับ
กินเพื่อ สังสรรค์
ครับผม
สนุก
พอกึ่มๆพอพูดมากพอแล้ว
อย่าให้มันกลายเป็นโศกนาฏกรรม
ครับ
อย่าให้มันกลายเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเศร้าของคนในครอบครัว
ใช่ครับ
ดังนั้นนะเรียกว่ากินไม่เป็น
ครับ
นะครับจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรกินแหละแต่มันห้ามไม่ได้
นั่นมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วครับ
มนุ ษย์คือสัตว์สังคม
ครับ
สัตว์สังคมที่จะต้องมีเพื่อนมีฝูงมีคนที่จะต้องไปดื่มสังสรรค์ด้วย
ครับ
อันนี้เข้าใจได้ไม่ห้ามเลยฮะแต่ ขอไว้เถอะว่าดื่มแล้วมีสติเถอะ
ใช่ครับ
อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือแม้กระทั่งอย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน
ตั้ง limit ให้ตัวเองฮะ
แค่นั้นดีกว่า
ครับ
นะครับอันนั้นคือเรื่องจากเมลที่ส่งเข้ามาคือภาพตัดเป็นเหตุ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่ บางท่านที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็นี่แหละฮะ
ครับ
พิมพ์มาเป็นเรื่องราวก็ส่งมาที่อีเมลของรายการเดี๋ยวน้องๆทีมงานก็สลับสับเปลี่ยนกัน
ครับผม ครับ
วันนี้เป็นหน้าที่ของกุ้งขิงพรุ่งนี้จะเป็นหน้าที่ของสาวแอน
ครับผมแอนโน
นะฮะอะไรนะ
แอนโน
อ๋อแอนโนแอนโนอ๋อพรุ่งนี้ก็จะมาเป็นแอนโนเหรอ
ไม่รู้สิ
เราไม่รู้เขาเหมือนกันนะหลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดยกังนำคลินิกอันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก